สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NAWENG rover นะครับ
Welcome to Anfield.
ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับ ผมเป้ยนาเวงนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ
Will you please welcome Manchester United and Liverpool?
เป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับ เป็นศึกแดงเดือดนะครับ เป็นการพบกัน ระหว่างเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์
Liverpool line up today. Number thirty-two,
ต้อนรับการเยือนของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Joel Matip. Number three,
ซึ่งคู่นี้นะครับแข่งขันจริงก็คืนวันอาทิตย์ที่
Fabinho. Number twenty-six,
สิบเจ็ดมกราคมครับเวลา
Andrew Robertson.
ห้าทุ่มครึ่งนะเพื่อนก็อย่าพลาดโดยเด็ดขาดนะฮะก่อนดูคู่จริงมาดูคู่นี้กันก่อนนะฮะ
Number fourteen, Jordan Henderson. Number six,
ก็จะลองแมตช์นี้มาผมใช้เกม FIFA 21 ครับตั้งค่าให้
Thiago. Number five,
เอ ไอ แข่งกันเอง
Georginio Wijnaldum.
โดยเป็นผมเป้ยนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะฮะ
Number nine, Roberto Firmino.
รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผม
Number eleven, Mohamed Salah.
ส่วนรายชื่อแข่งขันจริงนะฮะผมจัดตามนี้นะเพื่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าวันจริงนี่จะมีใครได้ลงบ้างนะฮะ ไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงด้วยนะครับผม แล้วก็ไม่ดราม่านะฮะเพราะว่าเกมแข่งนี่เองนะครับ เอ ไอ แข่งเองผมก็ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ชนะนะฮะ ไงก็ มารับชมรับเชียร์กันได้เลยผม เอาละทั้งสองที่ครับทำการทักทายกันฮะแล้วก็ทักทายผู้ตัดสินนะฮะ เพื่อนครับรับชมแล้วถูกใจชอบใจก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG rover ด้วยครับผมและนี่คือรายชื่อของทางฝั่ง เจ้าบ้านลิเวอร์พูลฮะวันนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ คู่นี้ฮะรับประกันมันแน่นอนนะฮะสมศักดิ์ศรีเหลือเกินครับคู่นี้ อันนี้คือรายชื่อของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะ ก็หลังมีหลับเต็มตื่นนะอีลิกไบซาวครับแฮร์รี่แฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ทางซ้ายเป็นเจเลสนะฮะ แต่ลูกมีบูโน่เฟอร์นันด์นะฮะแรดฟอร์ดกรีนวูดแล้วก็หน้าเป้าไปทางด้านของขอแพ้ไม่ใช่กรีนวูดเป็นดานนี่เจมส์นะฮะ หน้าเป้าเป็นอองโตนี่มาซิยาวนะฮะ เอาครับเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะเพื่อนๆเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ วันนี้ลิเวอร์พูลครับเจ้าบ้านมาชุดเสื้อสีแดงครับบุกจากขวาไปซ้ายส่วนด้านของแมนยูคนนี้มาชุดเสื้อสีขาวครับบุกจากซ้ายไปขวานะ ซาลาปาบอลเลื้อยมาเองซาลาดึงจังหวะอีกหนึ่งฮะ ย้อนขึ้นมาทางด้านของอาโน อาโนไหลมาเตียโกสย้อนที่อาโน ซาลาเอานี้ครับเทเลสครับจิ้มบอลออกข้างฮะเป็นลูกทุ่มของเจ้าบ้านฮะ เพื่อนๆก็สามารถทายสกอร์เข้ามาได้นะว่าคู่นี้จะจบกันที่เท่าไหร่นะฮะ หรือว่าสกอร์จะออกมาเป็นเช่นไรต้องติดตามชมต่อครับเพื่อน อาโนครับ โยกมาสวยฮะ โดนบีบเข้ามุมแล้วอาโนไหลมาซาลาย้อนลูกนี้แม่ลิกใบซาวยังสกัดไม่ได้อาเป็นบอลของแมนยูบูโน่เฟอร์นันส์ บูโน่เฟอร์นันด์ฮะ ให้มาที่ทางด้านของวานบิสก้าป๊อกบามา หมุนแขนครับให้มาที่มาชิยาวด้านซ้ายสุดมีฟาร์มป่าฮะเฟสไหลมาที่ทางด้านของฟาร์มป่ามาคัสแลนฟอร์ดหลุดมาจังหวะนี้กดด้วยขวาแต่ว่าไอซงเบเกอร์ยังเซฟไว้ได้นะแม่ จังหวะทักทายแรกของทีมเยือนนะฮะ คู่นี้จัดหนักใส่เต็มแน่นอนนะเอาลูกนี้โอ้โหเปิดลูกของโค้งโด่งๆมาได้มงลูกนี้แต่ว่าอ้าวโอ้โห ทางเตียโก้มงคืนทางด้านของไอซงเบเกอร์นะ เบเกอร์วางยาวขึ้นมาที่ซาร่าแต่ไม่ถึงครับแมนยูเก็บบอลได้ บล็อกบาร์ ครับถั่วงอกถั่วงอกแทงมาที่มาซิยาวดึงจังหวะหนึ่งดวลกับฟาบินโญวิ่งนำทางไปบูโน่เฟอร์นันด์กดด้วยขวาเรียบร้อยครับแมนยูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ทีมเยือนแมนยูครับบุกมานำแล้วตอนนี้โอ้โหตอนนี้ เนี่ยต้องชมจังหวะจ่ายของมาซิยาวนะโอ้โหเป็นช่องครับตรงนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เพื่อนๆฮะยังไงก็รับชมความบันเทิงเท่านั้นนะอย่าดราม่านะ เจเกนคอปตรงนี้โอ้โหโวยวายลูกทีมเลยแม่ยืนตำแหน่งยังไงนะฮะ บูโน่ฟนาครับซัดประตูแรกกับแมนยูฮะอ่าครับลิเวอร์พูลเริ่มเกมอีกครั้งหนึ่งฮะในครึ่งแรก เฮเดอร์สันนะมาที่ด้านเตียโกอาคันตาล่าครับยกเข้ากลางมาฟิมิโน่ฮะ มาด้านขวาแต่ว่าโอ้โหนี่จ่ายไม่ดีครับ แมนยูเก็บบอลได้แต่ว่าเสียบอลเร็วฮะซาร่า โอ้ผ่านมาสิบห้าทีมาเน่นี่ฝั่งซ้ายเงียบเลยนะฮะ เตียโก้ครับ ต้องให้มาที่อาโนนะฮะอาโนคืนที่เตียโก้ เตียโก้ใช้ตัวบังฮะโดนลุมสองเตียโก้เจ้านี้ต้องแก้ไขฮะ มาด้านซ้ายอาร์ฟซาดิโอมาเน่ได้บอลแล้วมาเน่กาชาเข้าในเข้าเหลี่ยมนี้ไหลปังเอาแล้วเรียบร้อยครับ ไวนาดุมครับซัดประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งให้กับเจ้าบ้านจนได้ฮะ โอ้เมื่อสักครู่นี้ยังบ่นว่ามาเน่เงียบนะฮะได้บอลมานี้เป็นเรื่องครับซาดิโอมาเน่ นี่ฮะโอ้โหคนเดียวโล่งๆครับเลี้ยงจี้เข้ามาปาดเข้าในวันนี้ ไวนาดุมมาซัดตรงนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะตอนนี้เกมกลับมาเสมอกันแล้วนะเพื่อนโอ้โหคู่นี้ ยี่สิบนาทีครับมีสองลูกนะฮะ ก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์ด้วยครับเพื่อนครับลิงก์ด้านล่างฮะไงก็ อย่าลืมกด subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยครับมีคู่ลิเวอร์พูลกับแมนยูให้ดูทุกสัปดาห์เลยนะฮะ ซึ่งต้องยอมรับว่าทั้งสองทีมนี้เป็นทีมขวัญใจมหาชนทั่วโลกเลยนะฮะ เอาเทเลสครับยังฝืนมาได้บูโน่ ฟร์นันส์ มาด้านซ้ายที่ฟาร์มป่าฮะมาสแลดฟอร์ด ตวัดเข้าในเอาโอ้โหป๊อกบาไม่ถึงบอลนะแม่ เบเกอร์ฮะ วางมาด้านขวาที่ซาร่าครับแต่ว่าเทเลสยังเอาอยู่นะฮะเอาเทเลสพลาดเองจังหวะนี้ ซาร่ามายาวๆไปด้านขวา มีเพื่อนเติมแล้วมีเฟอร์มิโน่ฮะเปิดเข้ามาแม่แต่มนแคนกันคูณนะฮะ ยังสกัดไว้ได้จังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลฮะ นี่ก็จังหวะประตูที่เสมอของไวนาดุมนะฮะ เตียโก้คาตาล่าครับหยอดเข้ามาแม่ฉลับดานิเอลเจมส์นิดนึงฮะ ออกตัวไว้ก่อนนะว่าผมไม่ใช่แฟนบอลปีศาจแดงหรือว่าหงแดงนะฮะผม ผมเป็นแฟนบอลแบล็คเบิร์นโรเวอร์ฮะ ดังนั้นก็หายห่วงเรื่องความลำเอียงไม่มีแน่นอนนะเพื่อนครับเป็นกลางสุดๆนะช่องนี้ช่อง NAWENG ROVER นะฮะ เตียโก้โลบอลเปิดได้โมงฟาบินโยโอ้ขอไปฮะเป็นฟาบินโยตรงนี้โอ้โหเอาครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับ พลิกขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งนะแม่ ขึ้นคนเดียวเน้นๆครับฟาบินโย โอ้ แล้วจากจังหวะเล่นสั้นนะ โลบอลก็หยอดด้วยซ้าย โอ้ลูกนี้แม่อิลิกใบซาวนะ ประกบไม่อยู่ครับใบยี่ของเรา โอ้แต่ฟาบินโยนี่ขึ้นถึงกว่านะสูงกว่าตรงนี้เรียบร้อยครับแม่ ลิเวอร์พูลครับพลิกนำจนได้นะในนาทีที่สามสิบนะเพื่อน แต่เกมยังไม่จบนะ รับชมให้จบนะครับรับรองแมตช์นี้ครับมันแน่นอนนะผมว่าสกอร์นี่ไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนนะ ต้องดูว่าสกอร์จะเป็นของฝั่งไหนนะฮะ พอป็อกบาครับมาที่เฟร็ด เฟร็ดโดนแซะหนึ่งฮะที่พอป็อกบามงย้อนมาครับทางด้านของอีกไบยี่ฮะ บนแคนฮะ ชัวงอก อ่าป็อกบา เฟร็ด โอ้โดน pressing ฮะเอานี้ครับฟิมิโน่ คนเดียวครับ ให้มาทางด้านของเตียโก้คาตาล่าฮะ เฮนเดอร์สันให้มาที่ไวดุมปาดด้านซ้ายที่ซาดิโอมาเน่ฮะ แมตช์นี้ครับตามฟอร์มนี้ลิเวอร์พูลได้เปรียบที่หนึ่งนะพอเล่นในบ้านนะฮะ โรเบอร์สันมาที่มาเน่ฮะแต่ว่านี้ล้ำหน้าครับซาดิโอมาเน่ฮะ สำหรับเพื่อนๆครับที่เป็นแฟนของแมนยูกับลิเวอร์พูลทุกท่านนะอย่าซีเรียสกับสกอร์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะนี่เป็นเพียงการจำลองการแข่งขันเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะเพื่อนๆ ครับหลับเต็มตื่นแล้ววางยาวขึ้นมา บอลหมอปลาครับดักได้หมอปลาสาดยาวมาณเดชไม่ถึงนะ แต่เจมครับมงโชงมาบีซาก้าบีซาก้าโอ้โหนี้พลาดเองฮะแต่ว่ายังได้ทุ่มฮะ ตอนนี้แมนยูต้องพยายามแก้เกม pressing ของลิเวอร์พูลให้ได้นะฮะ เอาครับแรดฟอร์ดฮะเก็บบอลได้ครับมาที่บูโน่เฟอร์นันส์ด้านซ้ายเติมครับเทเลส เทเลสดวลกับเตียโก้ฮะเทเลสถึงเส้นหลังแล้วยังไง ยังเปิดไม่ได้ครับ ให้มาทางด้านของเฟร็ด เฟร็ดดูเกมของลิเวอร์พูลฮะโอ้โหเข้าทั้งทีมครับโอ้โหเหลือเกินฮะ ตัวเข้ากลางมาเฟร็ด คืนมาที่มนแคนฮะมาที่เฟร็ด เฟร็ดเอาครับตรงนี้ ถั่วงอกฮะตรงนี้จ่ายไม่ถึงทางด้านแรดฟอร์ดนะแม่นิดเดียวครับ บอลอยู่ที่คนเล็กฮะอาโน อาโนชิปมาที่ซาร่าครับซาร่าบอลลงสวยฮะ ครึ่งแรกครับกรรมการทดสองนาทีฮะเพื่อน แล้วก็เนี่ยพูดสิครับ ยังไม่เป่านะฮะ ยังให้เป็นบอลของลิเวอร์พูลครับหยอดเข้ามา แล้วก็เป่าด้วยเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับการจำลองการแข่งฟุตบอลศึกแดงเดือดนะระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูฮะ ตอนนี้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับตอนนี้ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งฮะเดี๋ยวรับชมครึ่งหลังกันต่อเลยครับเพื่อนๆ อัพครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะต้องดูว่าครึ่งหลังนี้โซชาจะแก้เกมยังไงนะฮะ ต้องดูกึ๋นกองผู้จัดการทีมทั้งสองฝ่ายระหว่างเจเกนคอปกับโอเลกุนาโซชานะฮะ บูโน่เฟอร์นันด์ครับมาที่เฟร็ด เฟร็ดออกมาด้านซ้ายสุดที่เทเลสฮะ มนแคนครับไหลเข้ากลางมาที่ป็อกบา ป็อกบาไปไม่ได้ย้อนมาที่อิลิกไบซาวฮะ แบยีมาด้านขวาดานิเอลเจมส์ครับ เฟอร์นันด์ เฟอร์นันด์หาตัวจ่ายครับตรงนี้โอ้โหลิเวอร์พูลทั้งนั้นนะแม่ เตียโก้ครับได้บอลนะ ใช้ตัวบางครับจ่ายติดบูโน่เฟอร์นันด์ครับแต่ว่าบอลยังไม่ออกครับบูโน่ครับให้มาที่เทเลส เฟร็ด ด้านขวาเติมแล้วเฟร็ดเลือกมาที่ด้านของแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดจะจ่ายตัดในครับตอนนี้ เอาแมนยูยังได้ฮะจังหวะนี้ดานิเอลเจมส์ครับมาที่ด้านของหลับเต็มตื่นนะ อารอนวันบิซาก้า บิซาก้าก็โอ้โหข้างในมันแน่นนะต้องย้อนคืนมาครับ ให้ดิป็อกบาตั้งใหม่ฮะแมนยู เฟอร์นันด์ตวัดในมาเอาครับมาซิยาวไหลมาปูโน่เฟอร์นันด์แทงมาซิยาวขวาในเน็ตเรียบร้อยครับสองประตูต่อสอง ลูกนี้ไม่มีธงจากผู้กำกับเส้นนะฮะ เอาจนได้ครับอองโทนี่มาซิยาว โอ้ถือว่าเป็นเกมที่คุณภาพเหลือเกินครับคู่นี้ พลิกไปพลิกมานะฮะ เรียบร้อยครับสองประตูต่อสองนะใครกดสกอร์สูงนี้ยิ้มเลยนะคู่นี้
Goal for Manchester United,
เอาฮะ แมนยูตีเสมอได้นาทีที่ห้าสิบหกครับจากการยิงของอองโตนี่มาซิยาวฮะ
number nine, Anthony Martial.
ถูกไหมครับรับชมแล้วใจจ้องใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะเพื่อน ฝากกดไลค์เยอะด้วยครับผม หมอปลาหมอปลาตะลุยมาเอง วายดุมครับชิปเข้ากลางมาเฮเดสัน เตียโก้ครับมาที่ฟิมิโน่คืนเตียโก้ ลิเวอร์พูลครับมาดูชุดนี้ฮะของลิเวอร์พูลอาโนครับได้บอลคอสไหมไม่คอสฮะ แทงมาที่ซาร่าซาร่าครับโอ้โหตัวนี้ แม่ล้ำหน้าไปก่อนนะฮะ แอบออกตัวเร็วนิดนึงครับซาร่า
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
เอามี การเปลี่ยนตัวเพื่อนครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับถอดเตียโก้ออกแล้วก็
number six, Thiago.
ส่งดานิเอลเอ้ย
Coming onto the pitch,
เจมิเนอร์นะฮะ
number seven, James Milner.
แมนยูครับถอดเฟร็ดออกฮะแล้วก็ส่งด้านของสกอตแม็กโทมิเน่ลงมาครับผม ตอนนี้แมนยูครับเปลี่ยนตัวรับลงมานะฮะหรือว่าต้องการสกอร์เสมอหรือเปล่านะฮะต้องดูยาวๆเพื่อนครับ เจมส์มิลเนอร์ครับ อยู่ซาร่ามาเฮนเดอร์สัน ไหวดุมครับแทงมาฟิมิโน มาเน่จะวิ่งแล้วแต่ว่าฟิมิโนครับเลือกมาที่ไวดุมจ่ายต่อมาที่ซาดิโอมาเน่ ซาร่าตวัดมามิลเนอร์จะแทงอ่าครับแมนยูดักได้ฮะ บูโน่เฟอร์นันด์ครับ ให้มาที่เจมส์คามันไก่ฮะ เจมมีความเร็วดึงจังหวะนิดนึงฮะ เอานี้ครับมาซิยาว เปลี่ยนแกนด้านซ้ายที่มาคัสแลนฟอร์ดฮะแลนฟอร์ดป่าบอลขึ้นมายาวๆถึงเส้นหลังแล้วไหลปาดเข้ากลางแต่ว่าหมอปลายังไม่พ้นเขตอะไรสักตรงนี้เบเกอร์ยังอยู่นี่อู้อู้ยังสองสองนะแม่ ลิเวอร์พูลรอดตัวไปนะฮะ ต้องชมจังหวะสกัดของหมอปลานะโอ้โหถือว่าสกัดแบบเส้นยาแดงผ่าแปดนะฮะ ตอนนี้ยังสองสองอยู่นะเพื่อน เหลือเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึงยี่สิบนาทีนะตอนนี้ ไวแล้วด้วยไหมฮะ พาบอลมาเองครับฝากบอลที่ฟิมิโน่ คืนมาเฮสันแทงด้านซ้ายที่มาเน่ไวดุมฮะ ยกนี้วิสากาบยังยืนตำแหน่งได้ดีฮะ เจมส์คอมไก่ครับมาที่ปอกบา ปอกบามาเอาครับตรงนี้แม็กมิเน่ เปิดด้านขวาฉลับนิ่งฮะ ขึ้นทั้งสองแต่บอลเข้าทางลิเวอร์พูลฮะ เดอร์สันมาแล้วจังหวะนี้ ยูเนอร์ครับออกบอลที่เฮเดอร์สัน เฮเดอร์สันครับมาที่ด้านของมาติฟฮะ อาโน ฟิมิโน่ครับ คืนมาทางด้านของเจมิลเนอร์ฮะ เอาอาโนหลุดมาด้านขวายังไงครับนี้ยังไม่เปิดนะฮะ เปิดนี้ติดเทรสฮะ เทเลสครับ โอ้เอาตัวรอดได้ฮะเทเลส เทเลสมองเข้าในนะแต่ว่าทางมันโล่งนะตรงนี้โอ้โหมายาวๆเล็กเทเลส ข้างในมีมาซิยาวมีแรดฟอร์ดนะเทเลส โอ้ตรงนี้เปิดไม่ได้ครับ โดนลุมสองเทเลสตรงนี้ไม่ผ่านหมอปลานะฮะ แต่ว่ายังได้ลูกเตะมุมครับสำหรับแมนยู
Substitution for Manchester United
เอาครับมีการเปลี่ยนตัวนะ เพื่อนครับทางด้านของไว
coming off the pitch,
ดุมครับโดนถอดออกฮะแล้วก็ส่งทางด้านของนาบี้เกต้าลงมาครับ
number nine, Anthony Martial, to be replaced by number seven,
ส่วน แมนยูครับถอดมาซิยาวออกฮะแล้วก็ส่งเอสันคาวานี่ลงมานะครับ
Edinson Cavani.
เฟอร์นันด์เปิดโกงโกงตรงนี้โอ้โหบอลยังได้ครับแมนยู แต่ว่าโอ้โหนี่ครับ ล้ำหน้าครับตรงนี้บูโน่เฟอร์นันด์ นะครับ <laughs> ล้ำหน้าชัดเจนนะตรงนี้ มาตีแบบสาดยาวขึ้นมา เอาลูกนี้เปิดไม่ดีครับคาวานี่มาคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้ด้วยขวาเรียบร้อยครับสามประตูต่อสองโอ้โหจังหวะนี้ แม่มาตีบนะฮะ บอลงานหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ว่าโอ้โหลูกนี้ ไม่น่าพลาดเองฮะมาตีบ แล้วก็มาสกัดไม่ทันด้วยครับมาตีฟนะโอ้โหตรงนี้เสียเหลี่ยมไปฮะแม่ ลูกนี้โทษใครไม่ได้นะ ลิเวอร์พูลครับผิดพลาดกันเองนะแล้วก็โดนทางด้านของเขานี่ครับสัมผัสแรกครับลงโทษเลยนะฮะ โอ้โห แมนยูพลิกขึ้นนำอีกครั้งฮะเป็นสามประตูต่อสองครับเอาครับ ลิเวอร์พูลครับส่งทางด้านของ มีนามิโนะลงมาแทนทางด้านของโมฮาเหม็ดซาร่านะฮะ สำหรับเพื่อนครับเป็นแฟนของลิเวอร์พูลทุกท่านนะอย่าเสียสกอร์ที่เกิดขึ้นนะ
Goal for Manchester United, number seven, Edinson Cavani.
รับชมเพื่อความมันและความบันเทิงเท่านั้นนะครับส่วนคุยขันจริงจะเป็นยังไงต้องติดตามชมกันต่อไปครับผม ไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NAWENG ROVER ด้วยฮะ เปิดมาตรงนี้มานี่ไม่ทันนะ ลูกทุ่มของแมนยูครับอ๋อมีการปิดตัวคนหนึ่งนะด้านพอป็อกบาครับโดนถอดออกนะแล้วก็ส่งด้านของดอนนี่วันเดอร์เบกลงมานะฮะ วันเดอร์เบกครับให้มาที่หลับเต็มตื่นนะ เอาลูกนี้ลิเวอร์พูลยังได้ครับช่วงท้ายเกม จังหวะสุดท้ายของเกมฮะ ตรงนี้ฟิร์มิโน มีเพื่อนเติมโอ้โหจ่ายไม่ได้ครับเฮนเดอร์สันโดนบีบเข้ามุมฮะ หลังกรรมการทดสี่นาทีครับเพื่อนๆใครดูคู่นี้นี่คุ้มนะแม่ ห้าประตูนะฮะ วานบิซาก้าเก็บบอลได้ครับผ่าบอลมาเองครับเลี้ยงค่าเวลาอยู่ใช้ตัวบังฮะเปิดมาทางด้านของ อ่าเขานี่ครับไหลขึ้นกลางมาที่วันเดอร์เบก วันเดอร์เบกทางลงลงลูกนี้เรียบร้อยโอ้ยตองฝาโลงครับแม่ ลิเวอร์พูลครับเปิดเกมลุกเต็มที่แต่หลังบ้านรั่วนะฮะแล้วก็โดนสวนกลับจังหวะเดียวของดอนนี่วันเดอร์เบกฮะ โอ้โห สี่ประตูต่อสองฮะ ยังเอาครับคู่นี้ เกต้าฮะ มิลเนอร์ แล้วก็เรียบร้อยครับผู้สิงคโปร์ต้องมีหมดเวลาการแข่งขันแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจฮะแล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกการกด subscribe ฮะ วันนี้ผมเปิ้ลนาเวงขอตัวลาไปก่อนนะฮะส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงครับเพื่อนต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลนาเวงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีผมบ๊ายบายผมสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายจ้า